สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนชีวะเรื่องเซลล์นะคะ ก็ดูไปพร้อมกันนะคะ เซลล์เป็นหน่วยโครงสร้างพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือยูคาริโอตเซลล์กับโปรคาริโอตเซลล์นะคะ โปรคาริโอตเซลล์ก็จะเป็นเซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ ก็จะเป็นพวกแบคทีเรีย ส่วนยูคาริโอตเซลล์จะเป็นเซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส จะพบในพืช พวก fungi แล้วก็แอนิมาเลีย แล้วก็โปรติสค่ะ โอเค ต่อไปเรามาดูความแตกต่างนะคะ ก็ที่จะเน้นก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ ในยูคาริโอตเซลล์กับโปรคาริโอตเซลล์เนี่ย มันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะน้อง โปรคาริโอตเซลล์ก็จะไม่มี ส่วนยูคาริโอตเซลล์ก็จะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ ส่วนทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มนะคะ ในโปรคาริโอตเซลล์อ่ะมันจะไม่มีเลย น้องๆสังเกตดูนะคะ ส่วนยูคาริโอตเซลล์เนี่ยมันก็จะมีนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่างโปรคาริโอตเซลล์นะคะ ส่วนนี้เป็นยูคาริโอตเซลล์ น้องๆจะเห็นว่าโปรคาริโอตเซลล์เนี่ยมันจะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสตรงนี้นะคะ ส่วนยูคาริโอตเซลล์จะมีเยื่อหุ้มคือตรงส่วนนี้ อ่ะ อันนี้คือภาพเซลล์นะคะ ที่พี่ไปหามาให้น้องดู โอเค นี่น้องสังเกตดูค่ะ ตรงนี้คือ ช่วงนี้ค่ะ มันจะคือเยื่อหุ้มนิวเคลียสที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะน้อง อันนี้เป็นเซลล์พืชค่ะ เมื่อสักครู่ที่เป็นเซลล์สัตว์นะคะ ในเซลล์พืชก็จะมีส่วนที่พิเศษกว่าเซลล์สัตว์คือจะมี cell wall ค่ะ น้องๆสังเกตดูนะคะ ตรง cell wall เนี่ยจะมีรูๆอยู่ เรียกว่าพลาสโมเดสมาตาค่ะ มีหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างเซลล์สองเซลล์นะคะ ก็คือมันจะแลกมีการแลกเปลี่ยนสารกันนะคะ ระหว่างเซลล์ข้างเคียง ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูองค์ประกอบโดยพื้นฐานของเซลล์กันค่ะ โอเค อันแรกนะคะคือ cell membrane หรือว่า plasma membrane นะคะ มีหน้าที่เป็นเยื่อหุ้มล้อมรอบเซลล์ แล้วก็แยกส่วนที่เป็นองค์ประกอบของเซลล์จากสิ่งแวดล้อม เป็นตัวคัดกรองสารที่เคลื่อนเข้าออกเซลล์ รักษาสมดุลภายในเซลล์ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่เกิดการติดต่อกับเซลล์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ องค์ประกอบที่สำคัญคือไขมันและโปรตีน ต่อไปเป็น cell wall นะคะ จะพบในเฉพาะพืช ปลา ยีสต์ แล้วก็แบคทีเรียบางชนิดเท่านั้น มีหน้าที่เสริมความแข็งแรงให้แก่เซลล์ องค์ประกอบสำคัญก็จะมีพลาสโมเดสมาตานะคะ อย่างที่พี่บอกไปแล้ว ในพืชก็จะเป็นสารประเภทเซลลูโลส ส่วนราก็จะเป็นพวกไคติน ยีสต์ก็จะเป็นกลูแคนและแมนแนน แบคทีเรียจะเป็นเพปทิโดไกลแคนนะคะ ต่อไปเป็นนิวเคลียสนะคะ นิวเคลียสอะค่ะ เหมือนกับเป็นตัวที่ควบคุมกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเซลล์ เช่นการแบ่งเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มนิวองค์ประกอบที่สำคัญก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสจะพบในยูคาริโอตเซลล์เท่านั้น แล้วก็จะเป็นประเภทเยื่อหุ้มสองชั้น ทำหน้าที่ช่องเป็นช่องลำเลียงสารระหว่างนิวเคลียสกับไซโตพลาซึม เช่นลำเลียงไรโบโซมนะคะ แล้วก็จะมีนิวคลีโอพลาซึม คือส่วนต่างๆที่อยู่ในนิวเคลียส ก็จะเป็นนิวคลีโอลัสโครมาติน อ่ะ อันนี้คือนิวคลีโอลัสนะคะน้อง ก้อนกลมๆเนี่ย แล้วก็เห็นที่น้องเห็นเป็นจุดๆๆๆๆนี่คือไรโบโซม แล้วก็เห็นเป็นแผ่นๆตรงนี้คือ nucleus envelope นะคะ แล้วก็ที่เป็นหยิกๆๆอ่ะเป็นโครมาติน หรือว่าเส้นใยโครมาตินนี่เอง โอเค องค์ประกอบต่อไปก็เป็นไซโตพลาซึม ก็จะเป็นส่วนที่เป็นของเหลว และส่วนที่เป็นออร์แกเนลเล็กๆที่ทำงานร่วมกัน ส่วนที่เป็นของเหลวเรียกว่าไซโตซอล ส่วนที่เป็นออร์แกเนลก็จะเป็นการจัดการระบบการทำงานร่วมกันเรียกว่า organization ออร์แกเนลที่สำคัญนะคะ ก็จะมีไรโบโซม จะเป็นตัวที่สังเคราะห์โปรตีน ลักษณะเด่นคือไม่มีเยื่อหุ้ม จะพบในโปรคาริโอตและยูคาริโอตทั้งสองชนิดเลยค่ะ ต่อไปเป็นไมโตคอนเดรียนะคะ เป็นแหล่งสร้างพลังงานที่สำคัญเรียกว่า เอ ที จี ถ้าขาดสิ่งนี้ไปเซลล์ก็จะไม่มีพลังงานไม่สามารถดำเนินกิจกรรมได้ค่ะ จะพบในอวัยวะที่ต้องการพลังงานสูง เช่น ตับ หัวใจ สมอง ลักษณะเด่นคือมีเยื่อหุ้มสองชั้น และมีไรโบโซม ทำให้เพิ่มจำนวนตัวเองได้ สังเกตดูนะคะ นี่คือเยื่อหุ้มชั้นที่หนึ่ง และนี่คือเยื่อหุ้มชั้นที่สอง และนี่ก็เป็นไรโบโซมที่อยู่ข้างใน อ่ะ รูปนี้ก็มี เห็นไหมคะ ชั้นที่หนึ่ง อันนี้ชั้นที่สอง โอเค ต่อไปคือคลอโรพลาสต์นะคะ คลอโรพลาสต์จะพบในเฉพาะพืชและโปรติสบางชนิด ทำหน้าที่สังเคราะห์แสง ลักษณะเด่นคือเป็นเยื่อหุ้มสองชั้น มีไรโบโซมเหมือนกับไมโตคอนเดรีย ทำให้เพิ่มจำนวนเองได้ อันนี้ชั้นที่หนึ่ง อันนี้ชั้นที่สองนะคะ ส่วนอันนี้คือองค์ประกอบต่างๆในคลอโรพลาสต์ น้องๆอาจยังไม่ต้องจำมาก เพราะว่าเตรียมอุดมสำหรับสอบเข้าอะค่ะ ยังไม่ต้องละเอียดขนาดนี้ อันนี้ให้รู้เฉยๆ ว่าคลอโรพลาสต์มันจะอยู่ในตรงนี้ ต่อมานะคะ คือร่างแหเอนโดพลาสมิก จะมีสองชนิด คือชนิดเรียบและชนิดขรุขระค่ะ ชนิดเรียบหรือว่า เอส อี อาร์ นะคะ ทำหน้าที่สังเคราะห์ไขมัน สร้างฮอร์โมนสเตียรอยด์และฮอร์โมนเพศ จะพบในพวกเซลล์ตับ อัณฑะ รังไข่ ต่อมหมวกไต แล้วก็สมองค่ะ ส่วน อาร์ อี อาร์ หรือว่าแบบขรุขระนะคะ จะสังเคราะห์โปรตีนเพื่อส่งออกนอกเซลล์ หรือว่าส่งไปกอลจิบอดี้ เช่น เอนไซม์ พบมากในเซลล์ตับอ่อนนะคะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ อันนี้คือ อาร์ อี อาร์ แล้วก็ เอส อี อาร์ สังเกตดูนะคะ อาร์ อี อาร์ จะเป็นลักษณะขรุขระขรุขระ เพราะว่ามีไรโบโซมมาเกาะ ส่วน เอส อี อาร์ ที่มันเรียบ เพราะว่าไม่มีไรโบโซมมาเกาะอันต่อไปค่ะ กอลจิบอดี้ กอลจิบอดี้จะทำหน้าที่รับโปรตีนจาก อาร์ อี อาร์ แล้วสร้างเวสิเคิลเพื่อส่งออกนอกเซลล์ กอลจิบอดี้น้องๆ เน้นไว้นะคะ จะทำงานร่วมกับ อาร์ อี อาร์ แล้วก็ ต่อมาคือไลโซโซมค่ะ ไลโซโซมก็จะเป็น vesicle ที่ได้จาก Golgi body ซึ่งบรรจุเอนไซม์เอาไว้ข้างในนะคะทำหน้าที่ย่อยสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในเซลล์ vesicle ก็คือก้อนนี้ค่ะ พี่เขียนให้ใหม่ดีกว่า จะเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากกอลจิแล้วก็กลายเป็น vesicle นะคะ จะเป็นถุงที่ใช้ลำเลียงสาร ต่อมาค่ะ vacuole นะคะ เป็นลักษณะเป็นถุงบรรจุสารมีสามประเภท